ลังมองหารถใช้ยาวๆ สิบ ปีขึ้นไป
เออ
งบไม่เกิน แปดแสน บวกลบ ออกรถประมาณเดือนสิงหาเน้นประหยัดทนทานซ่อมง่ายอะไหล่ถูก ลังเลครับระหว่าง เอ ที น้ำมัน Yaris Cross City อี เอช อี วี สี่ ประตู เอ็ม จี สาม Hybrid เอ ที Hybrid ตัวไหนดีครับสอง
ซูซูกิสวิฟ
ซูซูกิสวิฟ
โอ้
เอาจริงๆผมขอนอกอันนี้ผมขอนอกโจทย์ได้ไหม
เออ ซูซูกิสวิฟ
เออ
เออ
ซูซูกิสวิฟซ่อมถูกโคตร
สิบ สิบปีบวก
และสิบปีบวกอะไรมีแน่นอนไม่ต้องกลัว
อื ม
และอะไรซูซูกิแม่งถูก
แล้วตอนนี้มันมีไอ้นี่ด้วย
เดี๋ยวรถใหญ่ยาวมาก
แคมเปญ warranty ฟรีเจ็ดปี
แคมเปญ warranty ฟรีเจ็ดปีอ่ะ
คือ
ครับ
มึงเข้าศูนย์โดยที่มึงไม่ต้องจ่ายหาเลยเลยอ่ะ
คือเจ็ดปีคุณไม่เสียตังค์อะ
เออ
เออ
แล้วไปเสียตังค์สามปีท้ายเอา
ไปซูซูกิสวิฟเลยรถ
เผลอๆขายก่อนด้วย
รถเอางี้
อืม
รถมันตอบโจทย์คุณมากกว่าอีพวกไฮบริดพวกนี้เยอะ
ใช่
และอีรถไฮบริดเนี่ยใช้สิบปีได้แต่เดี๋ยวแบตมันต้องเสื่อมตามระยะ
อืม
จริง
เวลา
อืม
อยู่ดี
นะฮะ
มันก็จะมาเดือดร้อนแล้วคุณต้องมา
ต้องมาบำรุงรักษาต้องนู่นนี่นั่นอีกยิ่งปวดหัว
อีก แล้วเอทีฟน้ำมันเนี่ยเอาตรงๆว่าเรายังรู้สึกว่าโดยส่วนตัว เอทีฟน้ำมันอ่ะมันก็ใช้ได้แหละแต่ถามว่าจะถึงสิบปีไหมเพราะว่าขนาด rack พวงมาลัยเนี่ย
อืม
แม่ง เจ็ดหมื่น โลแม่งก็เริ่มก็ก็แก๊กแล้ว
ลาโลกแล้ว
ในขณะที่ Isuzuki Swift เนี่ย
อืม
นี่อยู่กับเรากันมาสี่ปีเนี่ยมันยังไม่เป็นหาเลยสักอย่างหนึ่ง
ครับ
ไปดูคลิปเบิร์นบายบาสได้และคุณจะชอบ
เออ ไป Swift
อืม